สวัสดีนะครับทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับรายการดูดวงชะตา ผ่าดาวแบบเจาะลึกที่จะช่วยให้ทุกท่านรู้ล่วงหน้าเส้นทางชีวิตของตัวท่านเองมากขึ้น ผ่าดาวด้วยระบบโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคต และเสริมดวงสิริมงคลของท่านเอง นะครับก่อนรับชมรับฟังได้โปรดอย่าลืมช่วยกดซับตะไคร้กดติดตามช่อง YouTube กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงชะตาดีๆนะครับที่จะส่งตรงถึง ท่านทันทีอย่าง Delivery นะขอให้ทุกท่านพบกับความสุขมีความร่ำรวยและความสำเร็จทุกๆท่านเลยนะครับและในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับว่าจะมีอิทธิพลของดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้างจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของท่าน นะครับทั้งดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยนะครับแล้วตามดวงจีนนะอาจารย์ก็จะบอกไปให้ส่วนหนึ่งนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นในอิทธิพลดวงดาวซึ่งจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับก็จะมีดาวอยู่สามดวงนะก็จะมีดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในตำแหน่งเป็นเกษตรในวันที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ดนาทีศุกร์นี้เข้ามาอยู่ที่ราศีตุล เล็งชาวลัคนาราศีเมษนะครับมาอยู่ในตรงนี้เป็นเกษตรและร่วมกับดาวพุธ นะครับก็เป็นคู่อาศีติธาตุนะก็จะมีพลังนะครับโยโยโยโคโยตี้เต้นนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงยังมีความสุขนะดาวต่อมาก็คือดาวพระเกตย้ายนะครับวันที่เก้าพฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงสี่สิบหกนาที สิบโมงดาวพระเกศย้ายมาทับกุมลัคนาชาวราศีเมษ นะครับ เออ ก็จะส่งผล นะกับ สิบสอง ราศีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็มาว่ากันนะในดวงชะตาของท่าน แล้วตามมาด้วยดาวพระอาทิตย์ย้ายครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลาตีสามสามสิบเอ็ดนาที ดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศี ราศีพิจิก นะครับ ตำแหน่งเป็นอาทิตย์ตกน้ำนะครับ อ่อนระทวยโรยรินนะ แล้วก็ดาวศุกร์ครับ เดือนนี้ศุกร์ย้ายสองจังหวะ ศุกร์ยะ ศุกร์เสริฐนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสาม ศุกร์เสริฐอย่างรวดเร็วครับ เข้าสู่ราศีพิจิก ตำแหน่งเป็นประเกษตร นะ ในดวงชะตานะครับ แล้วก็ในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นถ้าตาม ดวงจีนเนี่ยนะครับ ในเดือนพฤศจิพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ย จะเข้าสู่เดือนเต็งไห นะครับ เป็นไฟเต็งเป็นเดือนหมู นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นมันก็ชงกับปีนะ เอ่อ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อุบัติเหตุต่างๆ นู่นนี่นั่นทำอะไรก็ต้องโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเอาไว้ดีที่สุด นะครับ เออ ในดวงชะตา นะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นอยู่อีกเหตุการณ์หนึ่งด้วยเช่นกัน เป็นวันแห่งความเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นวันซึ่งเจ้าแม่กวนอิมทรงออกบวชนะ เพราะในเดือนนี้คุณควรสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จผ่านพ้นต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ นะครับ คือการกำเนิดเนี่ยนะ เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยหรือกวนอิมโพธิสัตว์เนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาและความกรุณาในศาสนาพุทธมหายาน เชื่อกันว่าท่านเกิดมาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากและสงเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลาย การออกบวชและการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ เรื่องเล่าพบว่าท่านเคยเป็นหญิงธรรมดา มีจิตใจซึ่งเมตตา และตัดสินใจละทางโลกนะครับ ออกบวชปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านสำเร็จในด้านของความเมตตาและการช่วยเหลือสรรพสัตว์ จนเป็นที่เคารพในฐานะพระโพธิสัตว์นะครับ ความเชื่อและสัญลักษณ์เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมักปรากฏในลักษณะการถือน้ำทิพย์หรือถือแจกันนะ ถือดอกบัวนะครับ ถืออ่า ใบหลิวประมาณนี้นะครับ สัญลักษณ์ของท่านมีความเมตตาความสงบ และความสว่างไสวทางจิตใจ ชาวพุทธเชื่อกันว่าได้สวดมนต์พระคาถาบูชาท่านจะช่วยคลายทุกข์และปลอดภัยจากอันตรายต่างๆและเสริมดวงชะตาได้นะครับ ในการทำบุญเสริมดวงชะตาเนี่ยควรถวายดอกไม้ธูปเทียน นะครับ ถวายดอกบัวดอกมะลิหรือถวายดอกไม้สีขาวสีชมพู เพื่อเสริมในเรื่องของความเมตตาและโชคลาภ จุดเทียน จุดธูปเทียนเนี่ยสามดอกนะครับ บางที่ก็เจ็ดดอกแล้วตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อขอความสุขและความสำเร็จ ในการทำบุญเสริมดวงชะตาในเดือนนี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะการทำบุญกับผู้ยากไร้ เช่นการให้ทานข้าวสารอาหารแห้ง หรือช่วยบริจาคทุนทรัพย์ นะครับ ให้ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ในการเสริมดวงชะตาด้านความเมตตานะและโชคลาภได้เป็นอย่างดี นะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลครับ คนเราซึ่งมีจิตใจเมตตานะครับ เป็นที่ตั้ง นะ คุณทำบุญไปเถอะ ยังไงคุณได้บุญนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเหตุการณ์สารพัดที่เกิดขึ้น ความเป็นมลทินกับศาสนา กับพระกับเจ้าต่างๆนานา คุณไม่ต้องคิดมากครับ คุณทำบุญเต็มที่คุณได้บุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บุญนั้นเนี่ยทางนู้นจะเอาไป ทำอะไร อันนี้มันก็ เป็นเวรเป็นกรรมของเขาแล้วครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปอาลัยอาวรณ์ ทำบุญทำให้เต็มที่ไป นะครับ ด้วยสาธารณประโยชน์โดยส่วนรวมนะ เอ่อ ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น นะครับ ไม่ต้องกังวลคุณได้บุญนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการสวดมนต์บูชาเจ้าแม่กวนอิมก็มีหลายบท นะครับนะโมหานะตานะมุตายะเนนะโมโอริเยโอโดเจเตเซฟนาเนอุนิชาเนโบเนตาเนโบเยโอโดชาอุนิชาเนอาเออพอแล้วนะแค่นี้อย่าดำน้ำ <laughs> นะหรือไม่ก็บทเนี่ยนะโมไตซือไตปุยกิวโคกิวร่างกวงไตเล่งกังกวงสีอิมผูซักนะโมไตซือไตปุยกิวโคกิวร่างกวงไตเล่งกังกวงสีอิมผูซักนะโมไตซือไตปุยกิวโคกิวร่างกวงไตเล่งกังกวงสีอิมผูซักนะโมฮุกนะโมหวยนะโมเจงนะโมกิวโคกิวร่างกวงไตเล่งกังกวงสีอิมผูซักทั้งจิโตโอเกียรวโตเกียรวโตเกียรวโตล้อเกียวโตล้อเกียวโตสามฝออเตียงล้อสิงตี้ล้อสิงหนังลี่ร่างหนังลี่สิงเจ๊กเชียงใจเอียงองวิติงนำโมปออเปียงรอบิ๊ก นะคุณก็สวดบทนี้ได้ก้าวจบเป็นมงคลแล้วมันจะมีช่องให้ติ๊กผมนี่โบราณมากเลยติ๊ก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  <laughs> ในหนังสือสวดมนต์มีคุณไปดูได้ นะครับ ความเป็นมงคลนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนตั้งใจในการทำบุญนะครับ บริจาคคุณทรัพย์ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากอย่างเต็มที่นะครับ หรือคุณอาจจะบริจาค บริจาคคุณทรัพย์ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์อย่างที่บอก บริจาคให้กับโรงพยาบาล โรงเรียนหรือวัด นะครับ จะช่วยเสริมบารมีและโชคลาภความสำเร็จให้กับดวงชะตาของคุณเป็นอย่างดีนะครับ ในการตั้งโต๊ะบูชาองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ให้คุณเนี่ยตั้งโต๊ะบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับ เพื่อเสริมโชคลาภและการงานที่ดี ความเป็นมงคลนะครับ ก็จะมีอยู่สองทิศนะ ก็จะมีทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเป็นมงคลนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เดือนนี้ก็ไปลอยกระทงกันนะ เออ วันลอยกระทงเดือนนี้เป็นวันที่วันพุธที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ เออ นะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนให้ดีในการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จกันทุกๆคนกันเลยนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอิทธิพลของดาวพระศุกร์เนี่ยเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ว วันที่สี่พฤศจิกายนหกแปด เวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ด เนี่ย นะครับ ศุกร์ก็เข้ามาอยู่ในภพปุตตะนะครับ เป็นเกษตร นะ ศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย นะครับ หมายถึงบุตรบริวารของเจ้าชะตาเนี่ยจะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง นะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยวินาศก็มาปุตตะความเสียหายก็มีด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความรักๆใคร่ๆต่างๆนานาโลกี นะครับ เพราะศุกร์ร่วมกับดาวพุธนะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับในดวงชะตา มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระเกต เกตย้ายวันที่เก้าพฤศจิกายนหกแปด เวลา สิบโมงสี่สิบหก เกณฑ์นี้ย้ายเข้าสู่ภพลาภะ นะครับ เข้าเกณฑ์พีพระเคราะห์ทั้งแปดองค์มีพระอาทิตย์เป็นต้นพระราหูเป็นที่สุด นะ แต่ดวงชะตาคุณดาวเกตอยู่ภพลาภะ เจ้าชะตามักสนใจในเรื่องของศาสตร์ลึกลับลี้ลับ เช่นโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ มักจะมีความเชื่อ และจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของเก่าของโบราณ นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเลขเก้าจะนำโชคลาภมาให้ นะก็ให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือ หรือขอพรจากองค์พญานาค จะเกิดความเป็นมงคลมีความสำเร็จ และเลขศูนย์มฤตยูวินาศ เป็นเลขแอบของคนราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้ นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นสวดมนต์พระเขาไว้เป็นการดี แล้วก็เดินทางไปทำบุญจะประสบความสำเร็จนะ <coughs> มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด ตีสามสามสิบเอ็ด นะครับเกอาทิตย์เนี้ยย้ายปั๊บมาอยู่ในภพอริครับ ในดวงชะตาสหัชชะอริเพื่อนเป็นศัตรู ในการออกความคิดเห็นออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok จะมีปัญหา ในการพูดต่างๆนานา นะครับ และร่วมกับดาวอังคารเนี่ย นะครับ อาทิตย์ผิดอังคาร โอ้ คุณต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าคบเพื่อน มีเพื่อนน้อยดีที่สุด เอาเวลาไปทำงาน หาเงินหาทองจะประสบความสำเร็จ นะครับ พูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์อีก ศุกร์ก็จะเสริฐอีก นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบสาม ศุกร์ก็มาอยู่ในภพอริครับ วินาศอรินะ ความเสียหายไม่ได้ส่งผลต่อคุณมากมายนะ ปุตตะอริคุณต้องระวังปัญหาอุปสรรคใหม่ๆนะ บุตรบริวารอีกแหละ <laughs> มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงฮะ ช่วงนี้ต้องระวังนะ ถ้าใครกำลังตั้งครรภ์อยู่นะ คือตั้งครรภ์ท้องไม่ใช่ครรภ์เชื้อราไม่ใช่นะ คุณมีเกณฑ์การผ่าคลอดสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใกล้ชิดหมอนิดนึง เช่นหมอโฮจุนจังกึมซุนเขียนนะ เออ ในดวงชะตานะครับ ก็ดูแลสุขภาพนิดนึงนะ สุขก็บอกไปแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ เออ ต่อมา <coughs> มาพูดถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกแปด เวลา หนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ด เพ็ญอยู่เมษครับ ดีดวงชะตาพระจันทร์เพ็ญสว่างไสว คุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาความสำเร็จการเงิน นะครับ พระจันทร์ดับเนี่ยวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกแปด เวลา บ่ายโมงสี่สิบสาม นะครับ อยู่ที่ราศีพิจิกในภพอริต้องระวังปัญหาอุปสรรค มีรายจ่ายมีเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับ ก็ระมัดระวังไว้นิดนึง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยคำพยากรณ์โดยภาพรวมดาวทุกดวงเนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของคุณ นะครับ การงานคุณเหมาะกับการติดต่อสื่อสารการเจรจาหรือโปรเจกต์งานใหม่ๆนะครับ การเงินคุณมีโอกาสลงทุนแต่ต้องตรวจสอบให้รอบคอบ นะครับ นู่นนี่นั่นนะ ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณจะต้องใช้ความอดทน และการฟัง นะครับ ซึ่งกันและกันนะ อย่าใช้อารมณ์ สุขภาพคุณต้องระวังความเครียด หรือการนอนไม่พอ คุณก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองนิดนึง นะครับ เพราะในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพุธเนี่ยคุณอยู่ในภพปุตตะ ยังอยู่นะครับ คุณก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนู่นนี่นั่น นะครับ เออ ในดวงชะตาก็ดูแลต่อไป นะ ในเรื่องของวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตา คุณควรทำบุญบริจาคผ้าห่ม หรือเครื่องนุ่มห่มฤดูหนาว นะครับ ให้กับพระกับเจ้า นะ เพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อความอบอุ่นและโชคลาภเป็นอย่างดี หรือเครื่องเครื่องนุ่งห่มต่างๆให้กับผู้ยากไร้ก็ได้ นะ ความเป็นมงคลของชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับ โอเคนี่ก็ครบแล้วในดวงชะตาของคุณ นะ ท่านใดสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ